จากช่องคนโพธิ์ทอง ตำบลหัวหิน อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศดีวันนี้ สระน้ำบ้านโพธิ์ทอง สระน้ำชุมชน เนื้อที่ประมาณร้อยกว่าไร่ นู่นมองไกลๆเห็น สวนสาธารณะ เป็นป่า เป็นป่าเป็นสวน เป็นป่าสาธารณะ เป็นป่าชุมชน หาเห็ดหา ของป่าเข้าไปในป่า มีเห็ด ด้านทางทิศตะวันตกเป็นบ้านโพสี มองเห็นไกลๆ ทางทิศใต้เป็นบ้านโพธิ์ทอง ทางทิศตะวันออกเป็นวัดโพสมาคี เป็นบ้านโพพัฒนา เป็นหนองน้ำเก่า เป็น ขุดลอกไป ปีนี้น้ำเยอะ เงียบเลยบ่มีปลาแล้วนะ เออ มีปลา วันที่ยี่สิบแปดเอามาปล่อยปลา ถือว่าเป็นปลาตัวเล็ก ปลากินพืช เป็นสระน้ำชุมชนเมื่อก่อนเป็นหนอง เป็นหนองโพธิ์ทอง หนองโบราณ ชุมชนเห็นหนองนี่อุดมสมบูรณ์ ด้านทิศเหนือมีป่าไผ่ โบราณ ไผ่ป่า เนื้อที่เหมาะสมเลยมาตั้งบ้านเป็นบ้านโพธิ์ทอง อาศัยน้ำนี่ใช้ดื่มใช้บริโภค มีต้นโพอยู่ทางทิศตะวันตก จึงได้เป็นบ้านโพธิ์ทอง ปัจจุบันแยกเป็นสามชุมชน มีบ้านโพธิ์ทอง บ้านโพสี บ้านโพพัฒนา บ้านโพธิ์ทองมี ผู้ใหญ่หนูกันลีสมเป็นผู้ใหญ่บ้าน โพสีมีผู้ใหญ่บุญชนะคำด้วงเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโพพัฒนา มีผู้ใหญ่อุทัยสกิดขวาเป็นผู้ เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน เนื้อที่ร้อยกว่าไร่ สระน้ำ ดูมือมันกว้างนะดู ถ้าเดิน รอบมันเหนื่อยเลยนะ เนื้อที่ เป็นสระน้ำของชุมชน เวลามีงานกิจกรรม ลอยกระทงก็มาลอยที่นี่ เป็นป่าสวนสาธารณะ เป็นป่า ป่าไผ่เดี๋ยวนี้หายหมดแล้วป่าไผ่ มีแต่ต้นสแก ต้นไม้ยืนต้นตัวใหญ่ๆหายหมดแล้ว ตัดจนเฮี้ยนแล้วเหลือแต่ต้นไม้ปลูกใหม่ เนี่ยต้นสแก จากคนช่อง โพธิ์ทองจากคนช่อง คนโพธิ์ทองตำบลน้อยหินเอามาถ่าย สระน้ำชุมชน เนื้อที่ร้อยกว่าไร่ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ สี่ห้านาที เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนดูสระน้ำบ้านโพธิ์ทอง